ส่วนเขตบางรักที่กรุงเทพค่ะก็มีการไปตรวจค้นผับสองแห่งด้วยกันผับแรกเนี่ยนะคะเขาบอกว่าเป็นผับเมียนมาเพราะไปเจอนักเที่ยวชาวเมียนมาแล้วก็อยู่โดยผิดกฎหมายเนี่ยหลายคนแล้วก็มีไอ้พวกยาเสพติดสิ่งผิดกฎหมายอะไรต่างๆส่วนอีกผับหนึ่งเนี่ยไม่มีใบอนุญาตเป็นผับ แอล จี บี ที นะคะก็มีภาพตอนที่เจ้าหน้าที่เขาบุกเข้าไปในสถานบันเทิงในซอยนราธิวาสหนึ่งพื้นที่ย่านบางรักกรุงเทพมหานครนะคะเป็นเจ้าหน้าที่ตำรวจปราบปรามยาเสพติดแล้วก็สืบนครบาลหกเนี่ยแฝงตัวเข้าไปโดยพบว่ามีการมั่วสุมยาเสพติดและมีต่างด้าวมาใช้บริการและเปิดเกินเวลาร้านแรกเนี่ยเจอสิ่งผิดกฎหมายเป็นพวก โต๊ะขายบุหรี่ไฟฟ้าซึ่งมีบุหรี่ไฟฟ้าอยู่ ยี่สิบสี่ แท่งกัญชาอีก สิบห้า มวนใบยาสูบพม่าอีก แปด มวนแล้วก็มีเบียร์เมียนมาที่นำมาขายอีกเป็นจำนวนมากมีนักท่องเที่ยวชาวเมียนมา สิบสาม คนในจำนวนนี้อยู่เกินกำหนด สาม คนนะคะแล้วก็หลบหนีเข้าเมือง หนึ่ง คนเบื้องต้นไม่มีใบอนุญาตในการเปิดให้บริการส่วนร้านที่สองชื่อสกายบาร์ชั้น ชั้นสี่ด้านบนนะคะชั้นสี่เปิดเป็นสถานบริการสำหรับกลุ่ม แอล จี บี ที ส่วนชั้นสองชั้นสามเนี่ยเป็นห้องสำหรับจัดคาราโอเกะแล้วก็จัดกิจกรรมต่างๆตรวจค้นพบนักท่องเที่ยวเสพสารเสพติด ยี่สิบเจ็ด คนไม่มีใบอนุญาตด้วยนะคะก็คุมตัวผู้ดูแลรวมไปถึงนักท่องเที่ยวดำเนินคดีที่สน.บางรักการจับกุมครั้งนี้เป็นการขยายผลมาจากการจับกุมสถานบันเทิงของกลุ่มเมียนมาในจังหวัดสมุทรสาครเมื่อเดือนเมษายนที่ผ่านมานะคะแล้วก็ขยายหาแหล่งท่องเที่ยวชาวเมียนมาในกรุงเทพแล้วก็สถานบันเทิงที่นักท่องเที่ยวมักจะเข้ามาลักลอบเสพยาเสพติดมาถึงการจับกุมที่ซอยนราธิวาสหนึ่งครั้งนี้ค่ะ